กิ๋นขนมหวานแล้วจะเป๋นเบาหวานก่อ เอาจะอี้นะเจ้า น้ำตาลถึงแม้ว่าจะเป๋นตั๋วตี้ว่าเยียะหื้อเกิดกระบวนก๋านอักเสบนะเจ้า แต่ว่าเขาก็ยังมีประโยชน์นะ อย่างเช่น ป้อแม่ปี้น้องกิ๋นขนมหวานเนี่ย ป้อแม่ปี้น้องมีความฮู้สึก มีความสุขก่อ เวลากิ๋นขนมหวานเนี่ย หลายๆ คนก็บอกว่า เอ้า ก็มันลำ มันก็มีความสุขอะ ใช่ค่ะทุกคน เนี่ย ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมก่ำลังจะบอกว่า เฮาก็บ่ดีไปอดไปกั้นเนี่ย แต่อย่างว่าเฮาก็กิ๋นหื้อในปริมาณตี้มันพอเหมาะพอควรนะเจ้า บ่ใจ้ว่า เอ้า เภสัชเฌอเอมบอกว่ากิ๋นได้ บ่เป๋นหยัง ไปจัดก๋านกล้วยบวชชีเป๋นเตี้ยละหม้ออี้มันก็บ่ใจ้ มันก็เจ้า น้ำตาลเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีโต้ษ แต่หากคนไข้เบาหวานเกิดภาวะน้ำตาลต่ำ เขาก็เอาน้ำตาลนะคะ เข้าไปจ้วยบรรเทาอาก๋านน้ำตาลต่ำของคนไข้เบาหวานเหมือนกั๋นนะเจ้า บางคนแสดงอาก๋านด้วยก๋านตี้ว่าเหงื่อออก อ่อนเพลีย หิวบ่อย ต๋าพร่ามัว คนไข้เป๋นเบาหวานน่ะ เขาจะฮู้ดี ฉะนั้นเมื่อเขาเกิดอาก๋านจะเอี้ย เขาจะต้องไปเซาะหาน้ำตาลเข้ามาจ้วยตรงหั้น หากจ้วยบ่ตันก็อาจจะเยียะหื้อเกิดภาวะชักแล้วก็อันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ ฉะนั้นกิ๋นขนมหวานจะเป๋นเบาหวานก่อ อันนี้ก็มีทั้งเป๋นและบ่เป๋นเจ้า